คุณอาจจะมีช่องทางในเรื่องของการหาเงินที่ดีขึ้น แต่ปัญหาในชีวิตก็ค่อนข้างมีพอสมควรเหมือนกัน จะทำให้คุณนั้นเจรจาพูดคุยติดต่อการงานใดๆก็แล้วแต่จะเกิดผลสำเร็จเป็นอย่างมาก จะทำให้การเงินของคุณคล่องตัวเพิ่มมากขึ้น คุณก็สามารถลงทุนเพิ่มทุนขยายกิจการได้เป็นอย่างดี ให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของโชคลาภและช่องทางชีวิตที่ดีเกิดขึ้น สวัสดีครับ คลิปนี้อาจารย์พูดถึงดวงของคนที่เกิดในทั้ง 12 ลัคนาราศี ซึ่งเป็นดวงประจำเดือนมิถุนายนปี 2567 การที่ดวงดาวได้โยกย้ายเปลี่ยนราศีในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้ จะส่งผลและมีอิทธิพลอย่างไรบ้างสำหรับคนที่เกิดในทั้ง 12 ลัคนาราศี จุดเริ่มต้นในการดูดวงแต่ละครั้งหรือการที่เราจะทราบถึงดวงของเราอย่างละเอียด การที่เราทราบในเรื่องของลัคนาราศีเกิด เราจะสามารถเช็คดวงของเราได้อย่างแม่นยำในแต่ละเดือน ว่าในแต่ละเดือนนี้ดวงดาวได้ย้ายเปลี่ยนราศีดวงของเราจะเป็นอย่างไรบ้าง เพื่อที่เราจะวางแผนในเรื่องของการดำรงชีวิตในแต่ละเดือน หรือวางแผนในเรื่องของการงานในแต่ละเดือน ถ้าเราได้เช็คดวงล่วงหน้า เราจะสามารถควบคุมตัวเองได้ในหลาย ๆ เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงิน หรือในเรื่องของสภาวะต่างๆ ของแต่ละเดือนได้ เพื่อที่จะให้เรานั้นมีเกราะป้องกันตัว จะทำให้เราไม่พลาดในการดำรงชีวิตครับ คลิปนี้จะเป็นดวงสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีมีนในช่วงของเดือนมิถุนายนปี 2567 นะครับ การที่ดวงดาวหลาย ๆ ดวงได้โยกย้ายเปลี่ยนราศีในช่วงของเดือนนี้ จะส่งผลและมีอิทธิพลอย่างไรบ้างสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีมีน ก่อนอื่นดาวประจำตัวของคนที่เกิดในลัคนาราศีมีนนั่นคือดาวพฤหัสบดี ดาวพฤหัสบดีได้อยู่ในราศีพฤษภเต็มทั้งเดือน การที่ดาวพฤหัสบดีได้อยู่ในราศีพฤษภแข็งแรงและเดินได้ตำแหน่งจุลจักร แล้วตำแหน่งของราศีพฤษภนั้นเขาเรียกว่าตำแหน่งสหัชชะเพื่อนฝูงและสังคม ช่วงเวลาดังกล่าวจะทำให้คุณมีช่องทางชีวิตที่ดีขึ้นในหลาย ๆ เรื่อง แต่อย่าลืมว่าในดวงของคุณเองนั้นมีดาวพระราหูทับราศีเกิดอยู่ ซึ่งราหูนั้นมาจากภพเรือนวินาศ คุณอาจจะมีช่องทางในเรื่องของการหาเงินที่ดีขึ้น แต่ปัญหาในชีวิตก็ค่อนข้างมีพอสมควรเหมือนกัน เพราะดาวพระราหูยังสร้างปัญหาให้คุณได้เกิดเรื่องเกิดราว มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความคิดที่อาจจะผิดพลาดไปได้นะครับ ดาวดวงแรกที่จะย้ายในช่วงของเดือนมิถุนายนปี 2567 นี้นั่นคือดาวพระอังคาร ดาวพระอังคารในจุดเกิดของคุณเองนั้นมาจากภพเรือนการเงินและภพเรือนสุภะ ดาวพระอังคารย้ายเข้าสู่ราศีเมษในเรือนการเงิน จะทำให้การเงินของคุณคล่องตัวเพิ่มมากขึ้นในช่วงหลังวันที่ 2 มิถุนายน ดาวพระอังคารได้ย้ายในเวลา 22:09 น.เข้าสู่ราศีเมษ ดาวพระอังคารแข็งแรงเป็นเกษตราธิบดีทำให้ช่องทางทางการเงินจะดีขึ้นในช่วงของเดือนนี้ ก่อนหน้านี้ดาวพระอังคารได้อยู่กับพระราหูซึ่งเป็นวินาศในดวง ก็จะทำให้หมุนเงินค่อนข้างหนักพอสมควรเหมือนกันนะครับ ดาวพระอังคารมาจากภพเรือนสุภะด้วย การที่ดาวพระอังคารมาจากเรือนสุภะความสำเร็จในเรื่องของการเงินจะเกิดขึ้นหลังวันที่ 2 มิถุนายน ปี 2567 และดาวพระอังคารจะอยู่ในตำแหน่งตรงนี้อีก 45 วันนะครับ ดาวอีกดวงคือดาวพระพุธ ดาวพระพุธตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 10 มิถุนายน ปี 2567 ดาวพระพุธมาจากตำแหน่งพันธุและปัตตนิ พันธุคือครอบครัว ปัตตนิคือคู่ครอง คู่ค้า คู่สัญญา ดาวพระพุธได้สถิตอยู่ในเรือนสหัชชะตรงราศีพฤษภ อยู่กับดาวพฤหัสบดี จะทำให้คุณนั้นเจรจาพูดคุยติดต่อการงานใดๆก็แล้วแต่จะเกิดผลสำเร็จเป็นอย่างมากในช่วงที่ดาวพระพุธสถิตแบบนี้ ดาวพระพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนในวันที่ 10 มิถุนายน ปี 2567 เวลา 6:45 น.ดาวพระพุธย้ายเข้าสู่เรือนพันธุ พันธุแปลว่าครอบครัว ดาวพระพุธเดินแข็งแรงเป็นเกษตราธิบดีแบบนี้ ก็จะทำให้ช่องทางการประสานงานเกิดขึ้นแบบง่ายๆ คุยอะไรจะผ่านง่ายสำเร็จง่าย และดาวการเงินเดินแข็งแรงแบบนี้ด้วย ก็ยิ่งจะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับ ดาวอีกดวงคือดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์มาจากภพเรือนมรณะและภพเรือนสหัชชะ ดาวพระศุกร์ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 14 มิถุนายน ปี 2567 ดาวพระศุกร์ได้อยู่ในเรือนสหัชชะ แข็งแรงเป็นเกษตราธิบดีเช่นกัน ก็จะทำให้ทางด้านการเงินเพิ่มมากขึ้น การเงินจะหาได้คล่องตัวเพิ่มมากขึ้น มีช่องทางทางการเงินหลายๆช่องทางที่จะเกิดขึ้นในดวงของคุณด้วย ถือว่าดวงของคุณก็จะขยับขึ้นในระดับหนึ่งในช่วงของเดือนนี้นะครับ ดาวพระศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนในวันที่ 14 มิถุนายน ปี 2567 เวลา 22:20 น.เข้าสู่ราศีเมถุน อยู่กับดาวพระพุธการเจรจาทางด้านการเงินยิ่งประสบความสำเร็จและดาวพระศุกร์ก็เดินแข็งแรงได้ตำแหน่งเป็นจุลจักรด้วยนะครับ ดาวอีกดวงคือดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอาทิตย์มาจากภพเรือนอริ ดาวพระอาทิตย์ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มิถุนายน ปี 2567 ดาวพระอาทิตย์ได้สถิตในราศีพฤษภ ในตำแหน่งของราศีพฤษภนั้นเขาเรียกว่าตำแหน่งสหัชชะ และดาวพระอาทิตย์มาจากอริ ถึงดวงดาวจะเป็นดวงดาวคู่มิตรกันก็ตาม แต่ดาวพระอาทิตย์ก็มาจากอริก็อาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆที่จะทำให้ก่อกวนในเรื่องของจิตใจเกิดขึ้นในช่วงตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มิถุนายนนะครับ วันที่ 15 มิถุนายน ปี 2567 ดาวพระอาทิตย์ได้ย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค ดาวพระอาทิตย์จะย้ายในเวลา 5:03 น.แต่อย่าลืมว่าดาวพระอาทิตย์เป็นราชาโชคก็จริง แต่ดาวพระอาทิตย์มาจากเรือนอริปัญหายังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ปัญหาไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกหนักใจหรือเกิดปัญหาที่รุนแรงใดๆ และอาจารย์ก็ยังเชื่อมั่นครับว่าคนที่เกิดในลัคนาราศีมีนจะแก้ไขและฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคนี้ไปได้อย่าง ง่ายๆเพราะว่าด้วยดวงของคุณเองแล้วมีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวในจุดเกิดเรียกมีความคิดมันสมองสติปัญญาที่ดีนักคิดรักวางแผนที่ดีได้ที่จะทำให้คุณผ่านปัญหาและอุปสรรคนี้ไปได้ครับดาวอีกดวงคือดาวพระเกตดาวพระเกตตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 18 มิถุนายน ปี 2567 ดาวพระเกตได้สถิตอยู่ในราศีกุมการที่ดาวพระเกตอยู่ในเรือนวินาศก็จะทำให้ตัวของคุณเองไม่ได้มีปัญหาใดๆที่จะทำให้เกิดในเรื่องของข้อขัดแย้งหรือที่จะทำให้ตัวของคุณเสียเพราะตัวของคุณเองก็ดำเนินชีวิตด้วยตัวเองอยู่แล้วนะครับดาวพระเกตจะย้ายเข้าสู่ราศีมังกรวันที่ 18 มิถุนายน ปี 2567 ในเวลา 4:46 น.ดาวพระเกตย้ายเข้าสู่เรือนลาภะคือโชคลาภหลังจากวันที่ดาวพระเกตย้ายแบบนี้คุณก็สามารถลงทุนเพิ่มทุนขยายกิจการได้เป็นอย่างดีเพราะดาวพระเกตให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของโชคลาภและช่องทางชีวิตที่ดีเกิดขึ้นหลังจากวันที่ 18 มิถุนายน ปี 2567 นะครับดาวอีกดวงคือดาวพระพุธจะย้ายอีกครั้งในวันที่ 27 มิถุนายน ปี 2567 เข้าสู่ราศีกรกฎจะย้ายในเวลา 3:44 น.ดาวพระพุธจะย้ายเข้าสู่เรือนปุตตะปุตตะแปลว่าบุตรบริวารดาวพระพุธก็จะช่วยชี้ทางในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ในเรื่องของธุรกิจการงานเพื่อให้บุตรบริวารช่วยส่งเสริมในดวงของคุณให้คุณยิ่งประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับนี่คือดวงสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีมีนในช่วงของเดือนมิถุนายนปี 2567 ครับการดูดวงแบบนี้เป็นการดูดวงแบบองค์รวมไม่ได้เจาะจงดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งเพราะการที่ดวงดาวได้โยกย้ายแบบนี้ย้ายแค่ข้ามและเปลี่ยนราศีแต่เราไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าการที่ดวงดาวจุดกำเนิดของแต่ละคนในแต่ละดวงนั้นดวงดาวทั้ง10ดวงนี้สถิตอยู่ในตำแหน่งใดของคนที่เกิดในทั้ง12ลัคนาราศีเพราะฉะนั้นแล้วการที่เราจะรู้ดวงของเราแบบละเอียดก็สามารถติดต่อหาอาจารย์ได้ในเพจตัวเลขเปลี่ยนชีวิตอาจารย์คิวครับขอบคุณครับสวัสดีครับ